5 ประโยคภาษาฝรั่งเศสในห้องเรียน versus สถานการณ์จริง 1. Ne t'inquiète pas. T'inquiète. 2. Beaucoup de choses. Beaucoup de choses. 3. Qu'est-ce que c'est? C'est quoi? 4. Ce n'est pas cher. Pas cher. 5. Et demi. Et demi. ถ้าอยากเรียนรู้คำศัพท์และประโยคมากกว่านี้นะ ยามีคอร์สที่มีชื่อว่าคอร์สพูดฝรั่งเศสเป็นเร็วฉบับมือใหม่นะ เป็นคอร์สที่เรียนทั้งหมด 25 ชั่วโมง เรียนผ่านไลฟ์ใน Facebook คอร์สนี้เหมาะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว แต่อยากเน้นเรื่องของการสนทนาเป็นหลักนะ อยากสื่อสารภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้นได้ ยาจะสอนตั้งแต่การสะกดคำ การออกเสียง การแนะนำตัว การทักทาย การสนทนาในสถานการณ์ต่างๆนะ ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรู้คำศัพท์หรือประโยคไหนก็สามารถคอมเมนต์ สามารถถามในกลุ่มได้ตลอดนะ เดี๋ยวยาจะเข้าไปตอบให้นะ แล้วก็ตอนนี้ยามีโปรพิเศษแถมฟรีอีกหนึ่งคอร์ส เป็นคอร์สที่มีชื่อว่าคอร์สพูดฝรั่งเศสได้แม้ไม่มีคนฝึกด้วย คอร์สนี้เป็นคอร์สที่มีไว้สำหรับการฝึกสนทนาโดยเฉพาะนะ ตอนนี้มีราคาพิเศษนะ จากปกติ 15,900 บาท ถ้าสมัครตอนนี้ได้ไปเลย 2 คอร์ส ราคาแค่ 9,900 บาทเท่านั้นนะ สนใจทักมาได้ที่ LINE @y.s.academy ได้เลย เดี๋ยวยาจะดึงเข้ากลุ่มให้เองนะ และโปรดอย่าลืมว่า อย่ากลัวที่จะพูดภาษาฝรั่งเศส ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด จงฝึกฝนและพัฒนาทุกวัน